สูตร เก้าเจ็ดเก้า สามตัวบนงวดนี้ วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ฝากกดไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้ มาดูการคำนวณตัวเลขกันนะครับ จะเป็นการคำนวณหาตัวเลข สามตัวบนนะครับ และข้อมูล ที่เราจะใช้ในการคำนวณครั้งนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลของตัวเลขรางวัลที่หนึ่งและ ข้อมูลเลขท้ายสองตัว ในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลักการคำนวณนะครับ จะมีทั้งหมดสามสูตรดังนี้นะครับ คือ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสน บวกกันสองครั้ง บวกหลักพัน บวกหลักร้อย บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง และ บวกสี่คงที่นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกสิบบน บวกหน่วยล่าง สองครั้ง และบวกแปด คงที่นะครับ สูตรที่สาม หลักพัน บวกหน่วยบน สองครั้ง บวกหน่วยล่าง สามครั้ง และ บวกเก้า คงที่นะครับ นี่ก็เป็นหลักการคิด ของทั้งสามสูตรนะครับ โดยการคำนวณนะครับ จะคำนวณย้อนกลับไปซ้ำก็นะครับ เพื่อทดสอบดูความแม่นยำของหลักการคิดของเราในครั้งนี้นะครับ เริ่มที่วันนี้นะครับ ในสูตรที่หนึ่ง ได้ สอง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกเจ็ด บวกหนึ่งและ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบเจ็ด เราจะเอาตัวเลขที่อยู่ท้ายสุดของผลบวกนะครับ ก็คือเลขเจ็ด สูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ได้ ห้า บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกหนึ่ง บวกหนึ่งและ บวกแปดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบห้า ได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขห้านะครับ ต่อมาสูตรที่สาม ได้ หนึ่ง บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งและ บวกเก้า คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด สูตรที่สามได้เลขเจ็ดนะครับ ผลออก สามตัวบน ที่ออกในงวดนี้นะครับคือ เจ็ดห้าเจ็ด มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง เข้าในเลขเจ็ด สูตรที่สองเข้าในเลขห้า และสูตรที่สามเข้าในเลขเจ็ด ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ เมื่อต่อมาใช้ผลตัวเลขที่ออกคือ สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดและ แปดห้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง ได้ สาม บวกสาม บวกหก บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกห้า และ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบห้า ได้เลขห้า สูตรที่หนึ่งได้เลขห้านะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้ ห้า บวกหก บวกห้า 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 และบวกแปด คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบสี่ ได้เลขสี่ สูตรที่สอง ได้เลขสี่นะครับ ต่อมา สูตรที่สาม ได้ หก บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกห้า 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 และ บวกเก้า คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สี่สิบสี่ และเลขสี่ สูตรที่สามและเลขสี่นะครับ ผลออก สามตัวบนที่ออกในงวดนี้นะครับคือ ห้าสี่สี่ มีตัวเลขที่เข้านะครับ สูตรที่หนึ่ง เข้าในเลขห้า สูตรที่สอง เข้าในเลขสี่และสูตรที่สาม เข้าในเลขสี่ ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาใช้ผลตัวเลขที่ออกคือ หกสองห้า ห้าสี่สี่และ แปดเก้านะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หก บวกหก บวกห้า บวกห้า บวกสี่ บวกเก้าและ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบเก้า และเลขเก้า สูตรที่หนึ่งและเลขเก้านะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้ สอง บวกห้า บวกสี่ บวกเก้า บวกเก้า และ บวกแปด คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบเจ็ด และเลขเจ็ด สูตรที่สองและเลขเจ็ดนะครับ ต่อมา สูตรที่สาม ได้ ห้า บวกสี่ บวกสี่ บวกเก้า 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 และ บวกเก้า ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สี่สิบเก้า ได้เลขเก้า สูตรที่สาม ได้เลขเก้านะครับ ผลออก สามตัวบนที่ออก ในงวดที่ผ่านมานะครับคือ เก้าเจ็ดเก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่งเข้าในเลขเก้า สูตรที่สองเข้าในเลขเจ็ด และ สูตรที่สาม เข้าในเลขเก้า ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ และต่อไป จะเป็นการคำนวณตัวเลขในงวดนี้นะครับ และผลตัวเลขที่ออกคือ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า และ หกหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกห้า บวกเก้า บวกเก้า บวกหนึ่งและ บวกสี่ คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบ ได้เลขศูนย์ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขศูนย์นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้ ศูนย์บวกห้า บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง และ บวกแปดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบสอง ได้เลขสอง สูตรที่สองได้เลขสองนะครับ ต่อมาสูตรที่สาม ได้ ห้า บวกเก้า บวกเก้า บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งและบวกเก้า คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบห้า ได้เลขห้า สูตรที่สามได้เลขห้านะครับ สำหรับผลออก ในวันนี้นะครับ เราต้องรับผล ในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ และตัวเลข ที่เราคำนวณได้ในครั้งนี้นะครับคือ ศูนย์ สอง ห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ